อู้ อุ้ย อยู่เฉยเลย ครับ สวัสดีครับ โอ้ เราก็มาโทรหนึ่งเหมือนเดิมครับ เมื่อวานล้างแมคโครครับวันนี้ ล้างเทรลเลอร์ แต่เทรลเลอร์ล้างไม่ยากเหมือนแมคโครเนาะ แค่ ล้างล้อกับ ถู ข้างๆนิดหน่อยครับ เมื่อวาน นี่ ล้าง แมคโคร ล้างแมคโครแล้วก็ ถ่ายน้ำมันโครงน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันตัวเดิน แหม พอมาสาย วันนี้ก็ประมาณ 4 โมงนะครับ เราก็ จัดการล้างเทรลเลอร์ต่อเลย อันนี้แหละเขาบอกว่า คำสุภาษิตนะ ถ้าคำสุภาษิตเขาก็บอกว่าอยู่บ้านนา อย่านิ่งดูดายครับ ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น <laughs> แต่นี้ไม่ใช่วัวควายครับแต่เป็นรถ ก็ต้องล้างครับ ต้องล้างเช็ดถูให้สะอาด ก็ต้องขยันนะครับ คืออยู่ไปเราไม่ทำอะไรเลย เขาก็ จ่ายตังเราก็แบบไม่ค่อยอยากจ่าย ถ้าเขาเห็นอยู่อย่างนี้ เขาก็จะจ่ายแบบโอ้ไม่เสียดาย ก็ทำไป อันนี้แหละเขาเรียกว่า จัดไป เครื่องอัดฉีดครับ โอ้ อย่างดีเลย แต่มันก็น่าล้างอยู่หรอกครับ เพราะมัน เราถูนิดๆหน่อยๆฉีด พอกดฉีดไปมันก็ดูสะอาด มันก็น่าขยันมันก็น่าล้างนะ แต่ถ้าน้ำแบบไม่ค่อยไหลหรือน้ำแบบ ไหล กระจิบกระจอยโอ้ยขี้เกียจเลยแหละ แต่นี้จับปุ๊บฉีดฉีดฉีดปุ๊บก็ แล้วก็เอา แฟบหรือซันไลหรืออะไรก็แล้วแต่ ถูนิดๆหน่อยๆก็สะอาดแล้ว ถูไป เมื่อกี้ก็ได้ยินคำสุภาษิต พูดไปแล้วบอกไปแล้ว ก็ถู ถูไปยิ้มไป <laughs> เหลาครับ เหลา ไม่ขยันเขาก็ไม่ให้อยู่เขาก็ไปส่งที่บ้านคืนเนี่ย ไปส่งที่บ้านไป หาปลาซิว หากุ้ง <laughs> นะ <laughs> นี่แหละหาปลาซิวปลากุ้งขายถุงละ10 บาท20 บาท <laughs> มานี้ก็ เนี่ย เกิดมาใช้อื่นเพื่อผืนดินไทยเกิดมาทำไมล้างแต่รถ <laughs> ใช่ไหมเรา <laughs> ก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็น เด็ก ล้างอาชีพก็ต้องล้างแต่รถแหละครับ ล้างจนมือเปื่อย ทหารก็เลือกไม่ถูก
โรลเลอร์อยู่ไหนบ้างแม่โรลเลอร์มือสองอ่ะ มีไหม โอ้1,500ซื้อใหม่ดีกว่า โอเคครับงั้น ครับสวัสดีครับ ฮะ ครับ อะไร ไมโครนะ เอาราคาไม่แรงอะ ราคา โอ้ไม่เอาหรอกเจ็บ เอารถเปรได้แหละ ไม่ถึง2 ล้านก็เกือบ2 ล้านใช่ไหมครับมี11อ่ะ
นี่ ไป
เอาไม่ข้าม14นี่แหละ
ถูเลย
ครับ เอาเบาๆนี่แหละราคาเบาๆนี่แหละ มักตรงมักทูมักทีเจอก็บอกได้ด้วย
ถูถูจนออกเลข
โอเคงั้นแค่นี้ก่อนครับผม
สะอาดสะอ้านเลยครับ พอถูไปแล้ว
คุยดังๆหน่อยก็ได้ครับ
คุย
มัน
เงียบๆครับ โทรศัพท์มันดูดเสียงดี
คุยดังๆหน่อยเลยไม่ต้องเงียบไม่ต้องกระซิบ
เรา คุยเสียงดังมันเหมือนกับตะคอกพอคุยอย่างนี้ปุ๊บพอฟังแล้วมันน่าฟัง ชวนฟัง ติดเครื่องแล้วเราก็ติดเครื่องแล้ว โอ้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บายบายครับผมเราล้างรถก็ พากันจะไปเอา แคทครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับ